ปกติเวลาเราทำคลิปหรือว่าทำงานเกี่ยวกับวิดีโอ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมีไว้ใช้งานแน่ๆ หรือเป็นเครื่องมือประจำของเรานอกจากกล้องก็คือ โปรแกรมตัดต่อวิดีโอดีๆ สักตัวหนึ่ง บางคนอาจจะใช้ Adobe Premiere เลย บางคนก็อาจจะใช้Sony Vegas เลยใช่ไหมซึ่งพวกนี้เป็นโปรแกรมที่ขายแพงๆ แต่ก็แน่นอนด้วยคุณภาพ มันก็สมราคาของมันใช่ไหม แต่ก็คงจะไม่มีใครที่ไปซื้อ ลิขสิทธิ์โปรแกรมพวกนี้สักหมื่นกว่าบาท 20,000 หรือแพงกว่านั้น เพื่อที่จะมาทำคลิป YouTube ที่ มีรายได้ต้อง 4-5 บาทต่อคลิปหนึ่ง วันนี้ก็เลยมาชวนใช้ของฟรีดีกว่า ใช้ Open Source ดีกว่า Open Source ก็รู้อยู่แล้วว่าเป็น โปรแกรมที่อยู่ๆเขาทำขึ้นมาแจกให้เราใช้ฟรี ก็ ชื่อโปรแกรม Lightworks Lightworks เป็นโปรแกรมตัดต่อวิดีโอเนี่ย ตอนนี้หน้าอะไรไม่รู้ Lightworks รู้สึกจะอยู่ เวอร์ชันที่ 12.6 เปิดขึ้นมาปุ๊บก็เป็นแบบนี้ แล้วก็ เลือก ไม่ต้องเลือกอะตั้งชื่อไฟล์นะแล้วก็เลือก frame rate frame rate ก็ส่วนมากก็ทำไม่ 25 ก็ 50 แล้วแต่กล้อง เราถ่ายมาที่เท่าไหร่เราก็ควรจะใช้ frame rate ที่เท่านั้น จะดีที่สุด พอ เปิดโปรเจกต์เสร็จใช่ไหม ก็จะมีให้เรา มีขึ้นมาให้เราเลือก ไฟล์ วิดีโอที่เราอยากจะ Import เข้ามา ในการทำงานนี้เอาสัก 3คลิปก็ได้ เข้ามาแล้ว3คลิปเร็วไหมเร็วกว่า Adobe Premiere ไหม ถ้าใครเคยใช้ Premiere ก็จะรู้ว่า บางที Import คลิปวิดีโอเยอะๆ หลายๆ เมกะไบต์หลายๆ กิกะไบต์เข้ามาในโปรแกรมนี้ยังไม่ต้องเริ่มทำงานแล้วก็จะรู้สึกว่า กว่ามันจะอ่านข้อมูลทั้งหมดมันช้ามาก อันนี้เร็วมากนะ เพราะว่ามันไม่อ่านอะไรเลย แล้วก็ถ้าเราจะเพิ่มทีหลังเราทำอย่างนี้ เนี่ย ลากเข้ามาอย่างนี้ก็ได้ง่ายที่สุด ลากเข้ามาเลย ลากเข้ามา ลากเข้ามาเนี่ย ง่ายมากแล้วเร็วมาก จากนั้นก็คลิกที่ตัวนี้ create a new คลิกที่ตัวนี้นะ create a new edit โอเค เปิดขึ้นมา หรือเราจะเลือกตรงนี้ก็ได้เนี่ย ตรงนี้ก็ import เหมือนกัน ไม่ต้องลากแบบเมื่อกี้ import คลิป อาจจะลอง แล้วมันก็จะสามารถตัดต่อในลักษณะ layer เพิ่ม layer ได้นะหรือเรียกว่า track เนี่ยภาษา วิดีโอการตัดต่อวิดีโอก็เรียกว่า track นะ เพิ่มอะไรเพิ่มวิดีโอหรือ audio เพิ่มกี่ track ใช่ไหมแต่ผมก็ถนัดเรียกว่า layer Add เข้าไป สามารถเพิ่มภาพถ่ายได้เพิ่มภาพถ่ายได้ภาพนิ่งภาพไฟล์ JPEG ไฟล์ GIF อะไรก็ตาม แล้วก็อย่างนี้ ลากเข้ามาเลยก็เหมือนทำงานเหมือน Premiere เหมือนโปรแกรมตัดต่อทุกโปรแกรม ที่เราเคยใช้กัน แล้วก็แน่นอนว่าเลื่อนได้นะขยาย มุมมองได้ก็ใช้งานนะพอคล่องแล้วมันก็จะเหมือนกับเราใช้ Premiere เลย ใช่ไหมเนี่ย แล้วเราตัดยังไงเลื่อนมาที่เอาแค่ตรงนี้ เมื่อเอาแค่ตรงนี้ก็ตัดตรงนี้ สองปุ่มนี้ แล้วเวลาลบก็ ง่ายๆก็ลบออก นะ เดี๋ยวลอง ให้ป้าเสื้อเหลืองมาอยู่นี่ดูผมใช้งานแล้วรู้สึกว่ามันเบากว่า premiere มาก คือ Premiere นี่ เวอร์ชันหลังๆนี่มัน ลงแล้วรู้สึกว่าหนักเครื่องมาก วันนี้ก็โอเค ก็เป็นคร่าวๆ การใช้พวกเอฟเฟกต์อะไรต่างๆก็อย่างนี้ คลิกขวา ก็มีให้ add effect ซึ่งก็มีมากมายเลยปรับสี ใส่ title ใช่ไหมสไตล์ภาพ การ match ภาพการบังภาพแมสแล้วก็ใส่ key ก็คือการทำ blue screen ทำ blue screen green screen อะไรทำได้หมดเลย ความสามารถก็พอๆกับ Premiere แล้วก็แจกให้ใช้ฟรีโดยที่ ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อแล้วก็ไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ด้วย